วันนี้นะครับเรามาแกะกล่องแขนจับจออีกตัวหนึ่งของ ergonoz นะครับซึ่งเป็นแขนจับจอที่สามารถรองรับจอได้ถึง 49 นิ้วเลย แล้วก็รับน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลนะฮะนั่นคือรุ่น Titan Series นะครับ Titan Series จะออกมาทั้งซิงเกิลนะครับคือแขนเดี่ยวแล้วก็แขนคู่ ตัวนี้เป็นแขนเดี่ยวนะครับขึ้นชื่อว่า Heavy Duty นะฮะก็สมชื่อเลย Heavy Duty นะครับรับน้ำหนักได้ตั้งแต่จอขนาด 15 นิ้วถึง 45 นิ้ว และก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลกรัมเลยทีเดียว มิฉะนั้นเนี่ยจอใหญ่ๆ Ultra Wide เนี่ย สบายๆ บอกเลยฮะ มาดูที่ตัว packaging กัน packaging นะครับก็จะเป็น กล่องกระดาษนะครับ สีดำเงานะ ด้านหน้า ก็จะมี โลโก้ ergonoz นะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับ แขนจับจอเขียนว่ารับน้ำหนักได้ 0 ถึง 20 กิโลนะครับ screen size 15 ถึง 45 นิ้ว นะเป็น Titan Single Heavy Duty Monitor Arm Screw Lock Fast Insert Metal VESA Plate นะครับ เป็นแผ่น VESA Plate แบบ Fast Insert นะครับ Double Socket Screw Clamp นะครับ Special Grasping นะครับ แล้วก็ Spring Head นะ Support up to 20 กิโล มี Cable Management นะครับ แล้วก็ USB 3.0 port น่าสนใจ ด้านข้างกล่องนะฮะ ก็จะเป็น ฟีเจอร์ต่างๆของมันนะครับ ก็ได้ 15 ถึง 49 นิ้ว Screen Size VESA นะครับ มีทั้ง 75 มิล 100 มิล หมุนจอพลิกได้ 360 องศานะครับ ก้มเงยได้ลบ 85 กับบวก 90 จอฮะบิดซ้ายขวาได้ 90 องศากับลบ 85 องศานะครับ ก้มเงยก็เช่นกันนะบวก 90 ลบ 90 Fast Insert มี Cable Management USB Port นะครับ รองรับจอโค้ง แล้วก็ 20 กิโล ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะเป็นสเปคต่างๆ อย่างละเอียดนะ ก็จะมี รูปให้ดูนะครับ ความกว้างยาวสูงน้ำหนัก ตรงไหนหมุนได้เท่าไหร่นะข้อนี้หมุนได้ 360 องศา นี่ก็ 360 องศานะครับ ระยะห่างจากแขนถึงแขนอะไรก็ว่าไป Model Number นะครับ EGN ขีด Titan ขีด SS ก็ย่อมาจาก Single นะครับ System นะครับเป็น Grasping Monitor Arm เป็นอลูมิเนียม steel พลาสติกนะครับ รวมกัน Surface Finish นะครับ เป็น Elastic Coating นะ สีขาวนะครับ Dimension ก็ 11.5 คูณ 66.4 คูณ 56.5 เซนนะครับ Screen Size นะฮะขนาดหน้าจอได้ 15 ถึง 49 นิ้ว รองรับจอโค้งนะครับ ตัวนี้ก็คือรับ จอได้ 1 จอ แล้วก็น้ำหนักนะครับมากสุด 20 กิโลกรัม โอเค เรามาแกะกล่องดูกัน นี่คือทั้งหมดที่ในกล่องนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะอันดับแรกเลยก็คือคู่มือการติดตั้งฮะอันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่มีนี่ก็งงเหมือนกันนะ เขาก็จะบอกนะครับขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไง แบบหนีบโต๊ะทำยังไง แล้วก็แบบเจาะรูโต๊ะทำยังไงนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้ง 2 แบบเลยวิธีติดตั้ง ไม่ฉะนั้นสารตั้งต้นของเราก็จะเป็นไอตัวนี้ ไอตัวดำๆนี้นะครับ เป็นโลหะที่ค่อนข้างหนาเลยนะ แล้วก็มีตัวปรับ ระดับนะครับ ตัวนี้ก็คือ ปรับขึ้นลงได้แล้วก็หมุนออกมานี่หมุนคลายตัวมันออกมา เพื่อที่จะหนีบกับโต๊ะนะ โอ้ยใหญ่โตอลังการจริงจังอ่ะ เขาก็บอกว่าขั้นตอนแรกนะคุณก็ต้อง หมุนไอ้ตัวนี้ลงก่อนลงมาก่อน แล้วก็ยึดกับฐานมัน ฐานมันก็คือไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้เขามี USB นะครับ 3.0 มาให้ 2 พอร์ตนะ เอาไว้เชื่อมต่อ ด้านใต้ เวลาเราติดตั้งขาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะ มี USB ให้เสียบไม่ต้องก้มลงไป เสียบที่เครื่องนะสำหรับใครที่วางเครื่องไว้ด้านล่างนะ ก็สะดวกดีเหมือนกัน จะเสียบหรือไม่เสียบก็ได้ ถ้าไม่เสียบก็ไขออก แต่ถ้าไขออกมันก็จะเป็นรูไม่สวย มีไว้ก็ดี ขั้นแรกก็คือไอ้นี่คือตัวฐานมันใช่ไหมเราก็เอา ไอ้ชิ้นเนี้ยมา ประกอบไขน็อตเข้าไปนะฮะ มีน็อต4ตัว 1 2 3 4 ไอ้นี่ก็รองรับ4ตัว วางลงไปแล้วไขให้แน่น ไขยากไหมไขยาก ถ้า เราไม่แกะ ชุดนี้ออกก่อน เราต้องรื้อชุดนี้ออกก่อน เพื่อความง่ายนะครับ ก็ใช้ ประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ย ตัวใหญ่สุดเลย ขอไขออกก่อนนะ วัสดุเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะฮะ ergonoz ตัวนี้เนี่ย รองรับน้ำหนักถึง 20 กิโลด้วย แล้วหน้าจอนะฮะที่เป็นจอ Ultra Wide ทั้งหลายนะ พวก 49 นิ้วนะ บอกเลยราคาไม่ได้ถูก มิฉะนั้นเนี่ย ความแข็งแรงนะครับ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง นี่เราก็ วางอย่างนี้ เราก็เสียบน็อต เขาก็จะมีน็อตนี่มาให้ 4 ตัว ก็ใส่เข้าไป หัวคนละหัวนะก็ต้องเป็น ประแจอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจนะฮะทำไมไม่ทำมาไซส์เดียวกัน จริงๆถ้าทำมาไซส์เดียวกันเนี่ยมันจะแบบ ใช้งานง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ ergonoz นี่ผมซื้อมาใช้เยอะมากนะฮะใช้ส่วนตัวด้วยซื้อมาเองนะไม่ได้สปอนเซอร์ที่ผมไม่ได้อวยนะ ใช้ดีผมก็มารีวิวนะครับอันไหนใช้ไม่ดีผมก็ไม่รีวิวถ้าใครมีสว่านไฟฟ้านะครับก็จะไวหน่อย เมื่อเราไขเรียบร้อยนะครับ4ตัวเราก็ เอาแผ่นยางรอง ตรงนี้เป็นแผ่นยางนะ เอาไว้หนีบกับโต๊ะเราโต๊ะเราจะได้ไม่เป็นรอยนะครับเป็นแผ่นยางที่เขามี ร่องมาให้4มุมนี้ มันก็จะตรงกับใต้เบ้านี้พอดี เห็นไหมรูกับ ตัวล็อกกดเข้าไป พอดีเดะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็ไขไอ้แท่งนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม แท่งหนีบโต๊ะ โอเคครับตอนนี้เราได้ตัว ฐานแล้วนะเราก็ทำการ หมุนขยายตัวฐานให้หนีบกับโต๊ะได้ ผมจะมาหนีบฝั่งนี้แล้วกันนะฮะ พอดันไปสุดแล้วเนี่ยขาทั้ง4ของมันก็จะ ยึดติดกับโต๊ะนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูที่แขนนะครับ ตัวล่างแขนตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นแขนสีขาวๆไม่มีข้อความใดๆเลยนะ มีน็อตสำหรับปรับรูอยู่ตรงนี้แล้วก็ ด้านใต้นี้เป็น ช่องเอาไว้ ลอดสายนะครับเอาไว้ซ่อนสายเป็นใช้วิธีสไลด์เอานะนี่ดึง สไลด์เอา ระวังนิ้วแหก ก็เสียบลงไปอย่างนี้ได้เลย พอเสียบลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถหมุนได้ เราสามารถปรับตึงปรับฝืดได้จากน็อตตัวนี้นะใช้หกเหลี่ยมปรับเอา เสร็จปุ๊บชั้นที่1ต่อไปก็ชั้นที่2นะครับชั้นที่2ก็จะเป็น เดือยลักษณะนี้ ตัว arm ก็จะมี ซีรีส์ของมันนะครับ Titan by ERGONOZ นะอยู่ด้านนี้ เป็นคล้ายๆกับ สกรีนนะครับ สวยงามมาก มันตัดกับสีขาวด้านดีเหลือเกินนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าแบบว่า โอ้มันจะสวยอะไรขนาดนี้ เป็นรอยง่ายนิดนึงนะนี่เป็นรอยแล้วเนี่ยผมยังไม่ทันทำอะไรเลย มีรอยขีดข่วนแล้วเพราะว่าผม ไม่ได้ระวังอะไรมากมายตัวนี้ซื้อมาใช้เองนะฮะใช้ด้านนี้เสียบลงไป แล้วก็จะมีตัวปรับความฝืดไหมตรงนี้มันก็จะมีบวกมีลบนะครับไขปรับความ เขาเรียกอะไร ปรับแรงของมันนะครับว่า ถ้าจอคุณหนักคุณก็ไขบวกถ้าจอคุณเบาคุณก็ไขลบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาจอมาวางก่อน ถึงจะรู้ โอเค ต่อไปหัวบนสุดของมันนะก็จะเป็น ชิ้นที่3เขาก็จะมีชุดน็อตมาสำหรับชิ้นที่3ให้ ใช้อุปกรณ์ในถุงนี้นะครับเสียบลงไป มีอยู่4ชิ้นรูน็อตอยู่ด้านบน แล้วก็เสียบตัวนี้ลงไปก่อน แล้วก็ไปทะลุไอ้นี่ แล้วก็แหวนดำ แหวนขาว ต่อไปเป็นส่วนของแผ่นวีซ่านะครับ ขนาด 100 มิลและ 75 มิลนะ มีทั้งรู100ทั้งรู 75 อันนี้ก็ใช้น็อตตัวนี้ ในการไขล็อก และนี่คือจอขนาด 49 นิ้วนะฮะจากทาง ASUS เดี๋ยวผมจะแกะจอแล้วก็ติดตั้ง VESA Mount นะฮะ ตอนนี้ฮะผมก็แกะมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แผ่น VESA กัน ก่อนอื่นก็มาวัดกันก่อนนะครับว่า ด้านหลังของมันนี่ ได้ไหม ต้องปรับอะไรหรือเปล่า อาจจะต้องมีตัวรอง นิดนึงจริงๆไม่ต้องลองก็ได้นะครับ เพราะว่าดูจากระยะแล้วมัน เดะๆมันแทบจะแนบ แต่ลองก็ดี เนี่ยการถ่ายทำคนเดียวมันก็จะมี ปัญหาอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่มีคนช่วยจับ แต่ให้เพื่อนๆดูว่ามันติดตั้งคนเดียวได้นะ จริงๆการติดตั้ง ด้วยตัวคนเดียวนะมันก็ อาจจะไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่มันจะยากตรงที่ว่า อันนี้มันเป็นการติดตั้ง โดยที่เราถ่ายทำ ไปด้วย มันก็เลยดู ทุลักทุเลนิดนึง ตอนนี้ผมยึดแผ่น VESA Mount เข้ากับหลังจอเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดกันไปที่แขนเสียบลงไปนะครับ สไลด์เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ยึดน็อต โอเค นี่ก็เรียบร้อยฮะ สังเกตว่าจอมันตก ถ้าจอมันตกเราก็ต้องช่วยมันนิดนึงนะครับ ปรับแรงตึง ยกมันขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ ไอ้ตัวเนี้ยหมุนปรับ มันจะมีบวกลบ เราก็หมุนบวกไป หมุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ ระหว่างนี้ก็ค่อยๆประคองจอขึ้นมา เราหมุนจนได้ระดับที่ว่าเราสามารถยกจอ แล้วมันไม่ตกลงมาได้นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ กดจอโดยที่มันไม่เด้งขึ้นไปได้ อันนี้ถือว่าน้ำหนักโอเค นะ จอนี้มันมาหือมาจริงๆนะ ต้องบอกเลย ทุลักทุเลที่สุด ถือว่าเป็นคลิปที่ <laughs> ทุลักทุเลที่สุดเลย ในการติดตั้งคนเดียวเนี่ยฮะ สามารถยกขึ้นได้สูงสูงมากๆเลยนะ นี่ แล้วก็กดหัวมันลงมา มาดูมุมนี้กัน เฮ้ย ผมสามารถที่จะหมุน ดูลำบากไหม ยืดออกมานะครับก้มเงย กดลง ได้อย่างอิสระเลย ก็ ขอย้ายมุมนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไว้มุมนี้เนี่ยมันเกะกะมากเลย ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะฮะกับจอ 49 นิ้วแขนไททันบอกเลยว่าเอาอยู่สบายๆนะฮะนี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยฮะปรับขึ้นปรับลงนะครับจะหมุนซ้ายหมุนขวานะ ได้ทั้งมุมเลย นะกดจอเงยจอ พลิกจอนะครับได้หมด แล้วก็นี่ครับปรับให้เตี้ยปรับให้สูงนะยกสูงสุดได้แค่ไหน เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่คือสูงสุดแล้ว เหมาะกับการเล่นเกมมากบอกเลยฮะนี่อยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็ปรับให้มัน ได้ดั่งใจเรา ปรับให้ได้เข้ากับสรีระของเราเลยนะฮะตัวนี้ ก็ถือว่าสวยงามมากๆฮะกับแขนจับจอไททันนะตัวนี้ เหนื่อย เป็นคลิป ที่เหนื่อยที่สุดเลยก็คำแนะนำนะครับอย่า ติดตั้งคนเดียวนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าติดตั้งคนเดียวควรจะมีผู้ช่วยนะฮะมิฉะนั้นเนี่ย เสี่ยงต่อการทำตกหรืออาจจะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ของท่านได้ไททันนะฮะออกมาด้วยกัน2รุ่นคือแบบแขนคู่กับแขนเดี่ยวนะฮะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของ ergonoz ทั่วประเทศเลยนะสำหรับที่เป็น Heavy Duty นะฮะของทาง ergonoz เนี่ยทำมา2รุ่นก็คือรุ่น Hyperion กับ Titan ส่วนข้อแตกต่างนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวคอยไปติดตามคลิป Hyperion นะครับสำหรับเจ้า Titan ตัวนี้นะครับแขนเดี่ยวราคา 3,600 บาทนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม Gu Like Com ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ